สบายดีมือนี้เฮาสิมาสซอนเกี่ยวกับการสร้างอนิเมชันกระตุ้นอย่างไรในโปรแกรม a d o ม e f f a e ดตัวนี้ก็คือสเตปก็คือพืออ้นที่การเห็ดงานของโปรแกรมท่นลางก,ก็คือท่ามไร่กาทำอนิเมชันต่างๆส่วนนี้ก็คือเลเยอร รกระเบื้คือกระดาษกระดาษใสใสบอลัะลายๆเลยเยอะห้องสามารถเพิ่มตรงนี้เยอะเลยเยอะส่วนด่านใสกระทูเครื่องมือเอาไว้ปับเต่งเขียนรูปภาพหรืออะไรต่างๆสัญ,ญลักษณ์ไอคอนเจ้นของมือคือถู ร่มตัวเลยเนาะให้ห้ามาที่ตรงนี้แล้วมาสี่แล้วกับเด็กเมาซ้ายใส่ขโมือโอโอ้โอจูจะเป็นกากากระบาอดสียนตรงนี้ผิวสีสด ทางซีก็สีพื้นที่สีพื้นกีที่เขาบใส่เขาบใส่ซีเซนเทากัคลิกเลือกเอาอาเขาก็มาวาดมัเป็นุงกลมุงกลมขึ้นมานางงสมมติเป็นหัวมือนของหอาแล้วก็ได้เขากัมันแล้วมันคลิกใส่เลเยอร์หน tại yếu nó biến thành phiền hoa phiền hướng xuống hướng quá có selection tool hợp hợp layer layer ngon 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 layer ngon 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 กคือเส้นเหล่ามันที่งานครัวมือปรปติขนาดของเส้นที่อยู่สักตูวเอเิมขนาด,ข,าาข,นาด,ดขนาดต่อไปสามจุดสองข้งก็มามาล็ิเป็นลำตัวต่อไปในลำตัวเลยครับ มาดับเบิ้ลคลิกที่เลเยอร์สองมาตั้งซื่อตัวกที่ selection ดูเดี๋ยวแบบมคาอพมาทุมเลเยอร์เลเยอร์รสามเอาไปใส่ไล่มนลดขนาด สิตัวเมา18มาเห็ดคาก่อนออกมายืออกมาเสร็จแล้วเอามาได้คาแล้ว ดีคแล้วาก็มคลิปีเยอร์สามเยกคกมนคเพิ่เลยอร์เพิ่มมากเลเยอร์เพิ่มมเลยอร์หนึ่งพิ่มา 冉淡霞光透过窗，心事我了然。宣纸上走笔至此搁一半，釉、嗯嗯嗯、色渲染仕女图，韵味被私藏。而你嫣然的一笑，如含苞待放。你的美一缕飘散，去到我去不了的地方。嗯天

คำว่าแขนที่จั้งแล้วก็ไหนแขนแล้วตรงหัวค่ะต่อไปให้เสร็จต่อไปให้มาเอาเลยมาเอาคลิกเลเยอร์ใส่แขนคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็มาที่เมนูโมดิฟายแล้วก็ค convert symbol ทำให้เป็น symbol ตั้งสื่อตามตั้งสื่อตามเลยเยอร์

ตัวบอลเี่ตโมนิฟายแล้วคอนเวอร์ชิงซิมโบลต่างเป็นตัวแวโมูนมคิปแล้วโอเคต่มาหัว

ก็ไป,ปนะไปนะีวัดแขนขาหนึ่งขาขานหนึ่งแบบนี้นาก็มาฝ้ายนิวเลือกเอ็กซ์กกซนคลิปสองคลิกอคลิปสองคลิกโอเค เขาก็ได้สินงานสินทีสองเขาก็ได้จังสีขึ้นมาเท่ากับแท,บแทบแ็บอันแท็บไลบรีแท็บไลบราแล้วเท่ากับมาทีสองเอาอันแลกเลยเท่ากับเด็กมองซ้า ซ้ายแลวก็หลากขอบสี่อันแล้วก็หลากออกมา,ออกมาเข้ากระด้แบบนี้มันร่วมกันเข้ากับน้องับคลิกที่วันหนึ่งั้งเข้ากัปับ๊บ ก็เหมือนไอ้ที่มันพี่นี่คือวงสมมติตรงกลางเท่ากับเอามามา4นะครับแดงทองสารแล้วก็แดงแดงใส่กลมไก่แกนมัสติมัสติรับชี้0 ยิงจุตรงกลางใส่ขนบุน,น้าแล้วก็ลองมุนค้าจะเป็นคุค้งขุนนนทีหลังจากนั้นเฮ็ดแล้วเากะในเขาที่อยทีกระทา่งเลก็่ะไปก็เอามาโมทีใส่ Selection 2แล้วก็ เด็กมองสายก็จะอยมองนว่าเขากะขอขตกับตเขเ่าายอาผมก็เลยยืนนึงก็ได้ิกแล้วมันจะเข้าเรามามนู m คนตรวจตัสักเขากเก็มาคิดคนเน o 个人代版面，很烂嘛，你好，好嘛。手宾，来宾，你好，好嘛。你是我的人我是你的人一定要来这世上最幸福的来宾，你好，好嘛。来宾，来宾，你的心嘛。来宾，来宾，你好，好嘛。 好好带，没、就、有、是、你了。我剪完有 layer 一，就ตรงนี้，ตรงนี、hmm. ้，刚刚拍个片，Stuff, นี่ก็มาโคดมอทำายดิ t r i b u ก็มาเลือกมอนิ y แล้วก็มาเลือกทำลายแล้วก็มาดิส tribue to layer แล้วมันก็สิ มันกระสีแตกเล่เยอะขึ้นไหมเฮามีแขนมีหัวมีตัวมีขาหลังจากนั้นเฮาก็เฮาเห็ดทำการลบเล่เยอะหนึ่งแล้วมันกระสีอ็นหายไปได้เลยวันนี้ได้แล้วเฮากะพอเสร็จจังได้แขนมีแขนเดียวขามีขาเดียวเฮาเฮามาเบิ่งดูพีเค ก็ปีเค้นก็ปีคาให้เฮ้ามาทีคาคลิกใส่เลเยอร์ค้าแล้วก็คลิกขวา้กมาดูพิเคทเลเยอร์เข้ากับเข้ากับีบสิเห็นว่าเป็นค,าค,าคา่ากปีหลังจากนั้นให้เข้าเครื่องมือเล l e กเครื่องมือเลือกก่อนแล้วเข้าก็มาดึง ดึมเท้าเทาก็ได้แล้วค่าที่สองจากนั้นเท่ากับไปที่เคนนทิกเซย,ย์เลเยอร์เ,รเคนแล้วคีควแล้วกแล้วก็ดูพิเเลเยอร์เือสเล็กนทูแล้วก็กวกมาดึงแคนออกโอเคเนอเอาก็ได้องเคนเลยที่นี่ลเทากมาก เข็นขามาต่อกันเท่ากับมันเป็นคนเดินข้าวยางคนยางเท่ากับมาใส่ฟีทามฟอร์มแล้วก็มาหมุนเข็นคือแบบหายแก่งเข็นนะแล้วก็มาประแล้วก็มาประกบคือคนเดินข้ากับเท่ากันคือกันคลิกทีข่ขาแล้วก็หมุนขาหมุนขา อะไรก็ว่าม่าประกอบเห้อเหตุให้มันคือคนยางปรับตัวใดคันมันโบสุมดุนกันก็ได้คืออะไรพอแล้วแล้วเหากะอะไรบปมิระเหาก็มารมากเหลือกพิ่งมือซี่เล็กชช่นทู เห็ดเลืวแล้ก็มาเอาเมาสมาซีทีเด็กเส้าหาเอาเมามาซีแล้วก็แล้ก็ทำการเด็กเด็กเมาสา์าแ้แล้วก็ปลอยเมาสเี่ได้แล้วเอกก็คลิกคลิกคัวแล้วก็เลือกแล้วก็เลือกอินเสิร์ตคีย์เฟล ันก็สิเกิจุดจุดบนเส้นสีแดงๆพอได้แบบนี้เฮาก็มาเอาเมาส์เลื่อนโตหัวอ่านมาอยู่ตรงกลางตรงกลางเสหาก็คือ10 10 0เฮากับปล่อยเมาส์แล้วก็คลิกที่ว่าเอาเมาส์มาเอาเมาส์มาที่เส้น สีแล้วทำก,การเด็กเมาซ้ายแล้วก็ขีดลงจะเป็นสีฝ่าแล้วก็ขีดครัวใส่เส้นที่ห้องหลักิงเศษคีเฟมแล้วก็ก็สีได้จุดแบบนี้จุดแบบนี้แดดแบบนี้ เกิเเบงว่าป็นแบบใดอสอมดุนกันแล้วเลยเขากะต่อไปเข้ามาได้สองจุดแบบนี้เลยเขากะมาอ่นานเข้าซียูนี่เข้าตูไปตูดมาเอาไปแล้วมาจุดตรงนี้ค่ะเขากะ ตรงกับจุดบอลดำๆทั้งยังเข้ากับหัเฮ็ดยังบอดนี้เข้ากับเข้ากับบุตรองเฮ็ดยังในส่วนนี้แล้วก็มาส่วนฟรีทามคือส่วน้ามบันีเท้ามีส่วนแขนเข้ากับเฮ็ดให้มันเอาแขนนี่มันคืแขนนี่เดิมตัวคือคลิปแล้วก็คลิปแขนแล้วก็มาหมุนหมุนแบบทูใมันมาใส่แขนแขนนี่ สังเกตว่าให้ยืนเลยเยื่ได้แคนเขาก็ย่นในเรืแคนรับเพื่อดีกับแคนกบกแล้วก็พอดีกันแล้วก็แล้วก็มาคิกส่แคลนแล้วก็มาเหตุคาคืกันเนาะแล้ก็มาคิกขากบีแล้วก บุนมาทางหนงแตเป็นแบบนี้ทำมันงามเท่ากับปั๊บด้วยใ,ให้มันสมดุลกันประมาณนี้ปรับมุนพอดีกันจากนั้นเท่ากับสังเกตเดี๋ยวอเท่ากับ จากนั้นเท่ากับหาตูดึงว่าตัวตุ้งเท่ากับตีงแล้วจากนั้นก็มาคลิกใส่จุดสีดำทีหนึ่งข้งแล้วก็มากดชิปตัวมือคีย์บอร์ดแล้วก็มากดพู่ค้างไว้แล้วมากดเมาส์ที่ตรงนี้ตรงดำแล้วก็ขึ้นเนี่ยนี่คืเป็นเนี่ยนี้ 我们阿妹喏，我们 kick 再做做 down，然后 put，先做 down，然后做 put，然后做 put，insert keyframe 喏，我们 kick。 ทีจากนั้นเฮาก็มาเลือกทีเจน,นเข้ามาเลือกเฮาเลือกทีเอคาสซี่ทวีน เราก็ซีเฮนสินเซนตุ้งเอาสีเฮนอะเฮนเป็นเซนแนวนี้เป็นแนวนี้เขาก็สูตรล้วมันกระสีแล้วก็เฮ้าบันนี้เขาก็มากดคอนโทรอินเทอร์เพื่อเบิ่งผลลัพธ์ของมัน เลาเขาก็คือมันอยนาะมันอย่างอยู่บ่อนเก่าแล้วเขาก็เออเดินอยู่กับบ่อนเขาก็ปิดไปแล้วเขาก็มามาเห็ดตุ้นแล้วก็เอามามาคลิกใส่สีที่หนึ่งคลิกแล้วเขามาไกลสีขอบแนวนี้พอเห็นแล้วคลิกแล้วเขาก็เลือก select to select t o แล้วเขาก็มาแล้วก็มาเลื่อน ลุงตัวมนนหนข้านี่มากออกมามาประมาณนี้มาวันนี้แล้วหลังจากนั้นเทาก็มาเอาเมลมามาคลิกคัวใส่คลิกใส่ที่บางวังลูกซิปคลิกคัวคลิกคัวเรใส่บังลูกซ แล้วก็มาใส่ insert ร์ y f r a m มเสีย insert k e y f r e แบ้าเามามาดึงตรงเอามาไว้ฟังนี่จุดที่หนึ่งก็คือจุดลงตัว สีเ็นแนวนี่สีแดงหอกมาคิดครัวใส่สีน้ำกามาเลือคีเอสจัสตินทวินเป็นอันเซเทนหอกมากดเบิงนหลับคนโทรเอ็นเตอร์นี่หอกกับสีได้แบบนี้มนุษย์เท่ายางแล้วสำหรับคลิปนี้กะเบื้อเพลองแค่นี้เนาะ ขอขอบใจ